แต่ถ้าไม่มีไทจื่อมันก็ไม่สนุกนะทุกคน โนถ้าไม่มีไทจื่อใครจะแกล้งเสี่ยวเป่าล่ะใช่ไหม ถ้าไม่มีไทจื่อใครจะเป็นก้างขวางคอถ้าไม่มีไทจื่อแล้วพี่ซูยินจะอยู่ยังไง ถูกต้องถูกต้อง ตัวจริงหนูวีนไหมลูกตัวจริงชีวีนมากตัวจริงชีแบบพอแฟนคลับทักทายนะชีไม่สนใจเลย คือชีเชิดเลยตัวจริงชีเชิดมากคือแบบ เชื่อไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนคือถ้าชีพูดอะไรไปทุกคนต้องแบบว่าฟังหูไว้หูนะ คือถ้าทุกคนฟังอาชีทุกคนก็ต้องไปแบบกลั่นกรองเอาเองด้วยว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริงนะ <laughs> ในซีรีส์ร้ายแต่ในชีวิตจริงชีน่ารักขอบคุณมากครับ พูดพม่าให้ฟังหน่อย พม่ามิงกาลาบานี่คือพม่าไหมอะ ไม่แน่ใจว่ามิงกาลาบาคือสวัสดีในพม่าป่ะ มีลาบูบูไหมน้องสาวชีมีลาบูบู ขอบคุณมากครับสำหรับของขวัญ ขอบคุณมากครับ ว่าชี อุ้ยทุกคนชีอยากรีวิววันนี้มากเลย อันนี้เป็นตอนที่ชีได้มาจากจีนนะทุกคน ทีมงานเขาให้มานะทุกคนลองทายได้ไหมว่ามันคืออะไร ลองทายดูว่ามันคืออะไร ชีให้เวลาทาย5 วินาที ดูจากกล่องแล้วมันน่าจะเป็นอะไรทุกคน ดูจากกล่องดูจาก ข้างๆนี้แล้วเป็นหมีแพนด้าอ้าวมีคนทายถูกแล้ว มีคนทายถูกแล้วชี้เห็น ชี้เปิดเลยแล้วกัน ชี้อยากสะพายมากทุกคนแต่ว่า คือชี้กลัวน้องเลอะ มาก น่ารักมากไม่กล้าสะพายกลัวน้องเลอะมากๆกระเป๋าแพนด้า ใช่ไหมน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากชี้เลยไม่กล้าสะพายไงทุกคน <laughs> เพราะมันน่ารักเกินไป ขอไม่ให้หรอกจ้าใครเขาจะให้ง่ายๆไม่ได้ โอ้คุณจูนคุณจูนขอบคุณมากครับคุณจูนขอบคุณครับครูทุกคนอันนี้คือครูที่โรงเรียนใช่ไหมครับครูขอบคุณมากครับครูจูน นั่นแหละทุกคน ให้ง่ายๆไม่ได้ครับ ถ้าไม่บอกว่าอยู่บ้านคิดว่าอยู่ร้านสปาเพราะว่าด้วยมูดใช่ไหมมูดข้างหลังแล้วก็ด้วยเพลงเหมือนอยู่สปา ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนเลยนะครับทุกคน โห ได้ของขวัญเยอะมาก อาชิจะเก็บไว้ ชิจะเอาไปทำอะไรดีชิจะเอาไป ของขวัญมันทำอะไรได้ของขวัญมันเก็บเอาไว้ ชิจะเอาดอกกุหลาบทั้งหมดที่ทุกคนให้เอาไว้เอากองไว้ที่บ้านแล้วก็เอาสร้างบ้านของตัวเอง ดูไปยิ้มไปเลยขอบคุณมากครับ ไหน หนูบอกจะรีวิวของขวัญไงลูกเออเนี่ยชิทำไมชิชอบลืมอยู่แล้วเนี่ยลืมมีรอเรือด้วยเหรอ ยังไม่รีวิวดีกว่าเพราะว่าถ้ารีวิวมันจะเป็นการ spoil คลิปที่มันจะมา เพราะว่าถ้าสมมติว่ารีวิวตอนนี้เนี่ยแล้วคลิปมันมาแล้วอาจจะคนรู้แล้วเอ้าอาชิจะ react กับอันนี้อย่างนี้อาชิเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อาชิมันแลกเป็นเงินได้เอาไปซื้อขนมกินว้าว มันแลกเป็นเงินได้เหรอครับ โอ้โห ทุกคนเห็นสายตาที่เปลี่ยนไปของใช่ไหม ว้าว ได้เลยครับ ได้เลย <laughs> เดี๋ยวชีเอาไปแลกเงินซื้อขนมได้เอาซื้อขนมแน่นอน รวยละ ว้าวทุกคนส่งมาอย่างเงี้ย I'll go to bed first. Good night bro. See you later. ว่าเป็นคนไปงานวันเกิดชีอีกดีกว่าทุกคนวันที่31นะครับจะมีงานวันเกิดอาชิ จะมีงานวันเกิดอาชินะครับทุกคนที่ทองหล่อเฮาส์ ทุกคนสามารถสแกนได้นะครับเพื่อที่จะไปร่วมงานวันเกิดอาชิกันก็คืองานวันเกิดอาชิมีเสียค่าใช้จ่าย999บาททุกคนแต่ว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าจะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยมันเป็นอาหารฟิวชั่นนะทุกคนแล้วก็จะมีวงดนตรีคลอไปแล้วก็ชีอาจจะร้องเพลงด้วยโอ๊ย โอ้ ไม่พูดดีกว่า spoil ไม่ได้999แต่คุ้มมากถูกต้อง อยากไปแต่หาคนไปแทนไม่ได้เลยราคาดีคุ้มมากถูกต้องถูกต้องไม่มีที่ไหน ไม่มีงานวันเกิดใครหรือว่าไม่มีแฟนมีตที่ไหนแบบมีอาหารแล้วก็มีวงดนตรีแล้วมีศิลปินร้องเพลงโอ้ ไม่ได้ร้องนะทุกคนเราไม่ร้องเพลง ไม่ร้องเพลงไม่ร้องเพลง อยากไปมากแต่ติดเรียนโดดเรียนไม่ได้พูดเล่นนะไม่แนะนำให้โดดเรียนไม่แนะนำให้โดดเรียนนะจ๊ะ อยากฟังชีร้องเพลงเลยชีไม่เคยร้องเพลงออกไลฟ์นะทุกคน หรือเคยไม่รู้ด้วย แต่ชีร้องเพลงได้นะทุกคน ชีร้องเพลงได้แต่คนฟังจะทนได้ไหม <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชีจะนอนตอนไหนอ่ะอีก10 นาทีเดี๋ยวชีไปนอนแล้ว ใช่เพราะชีสัญญากับทุกคนไว้ตอน4 โมงโอ้ย 4 ทุ่ม 20 ร้อง ชีไปทำแทนนานแทนมีหน่อยเดี๋ยวมีไปทำงานได้ครับ เดี๋ยวให้ชีไปทำงานแทนทุกคนเองแล้วก็ทุกคนไปเจอกันแล้วก็ไปร้องเพลงด้วยกัน <laughs> เหมือนไปคาราโอเกะลองเช็คข้าง QR code ให้หน่อยมีคนสแกนไม่ทัน โอเคทุกคน1 2 3แคปนะครับ1 2 3แคปนะอาชินับ1ถึง10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, and for international fans, if you guys don't know what am I doing right now, now I'm talking about my birthday party that I'm going to throw in 31 of August. I have my birthday party at Thonglor House, which is located in Bangkok. And if you guys are interested in, you guys can scan this QR code and going my birthday party, there's a fee of going there as well, but it's just 999 baht, and all of that, all that price, it include eating sushi, eating a lot of food as well, and there's gonna be like music band, and you guys gonna play an activity with me. Yeah, so it's worth it. It's worth going there. Advance happy birthday. Thank you ครับอาชีใช้มาร์คสูตรอะไรของโลจูคิสชีใช้สูตรอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นสีชมพูมันขึ้นต้นว่า white สักอย่าง Your speaking looks very good. Thank you so much. But I think I still have a lot to like improve because my English is not that level yet. But yeah, I'm still learning. You know how to speak Spanish? Hola. Soy Ashi. Wait. Hola, soy Ashi. And te amo, te amo. And how to say thank you in Spanish? สูตร White Peptide ไหมครับ ไม่แน่ใจเลยครับพี่ แต่ว่าอุ๊ย แต่ว่าอันนั้นในคลิปอะอาชิมีอันหนึงที่ชีอยากได้ก็คือ มันเป็นแบบว่าแผ่นมาร์กอะทุกคนที่มันเป็นแผ่นมาร์กที่แบบเกาหลีเขาฮิตใช้กันที่แบบแปะมาร์กก่อนที่จะแบบว่าแต่งหน้า แล้วก็อันนี้ทุกคนอาชิกำลังเก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อ Laneige Lip แบบว่าที่มันเป็น sleeping mask lip อะครับทุกคน เพราะว่าชีเคยใช้แล้วมันดีมากๆ แล้วแบบตื่นมาปุ๊บคือแบบปากฟูเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ทุกคนชีแบบอยากปากฟูแบบนั้นทุกวัน เดี๋ยวให้เงินนะ อันนี้ <laughs> ไม่ได้ ชีพี่จุนคือใคร พี่จุนคือใครอ่ะ พี่จุนคือ พี่ชายเอง Do you know Philippines? Mabuhay. Anong ginagawa mo? That's all I know. <laughs> แฟนค่ะบอกเขาไป <laughs> โอ้ย <laughs> ไม่ได้ Speak English very good. Love you. Thank you so much. น้องยังเล็กมากถูกต้อง แฟนเฟิร์นอะไรทุกคน เรายังเด็กอยู่เลย เอายังมีแฟนก่อน พี่น้องครับพี่น้องนะ Hello, how are you? Greeting from Argentina. Hello, Argentina. Xin chào, xin chào, xin chào Vietnam. โอ้โห คนนี้ details มาก ใช่อันนี้ไหม Rojo Kiss 10x Niacinamide White Night น่าจะใช่นะ เพราะมันแบบว่าขึ้นต้นด้วย white น่าใช่ใช่ ถ้าไม่ติดเรื่องอายุเรากลัวเราเล่นแล้วเราติดคุกแล้วเราติดคุก อ้าว ใช่เรายังเด็กอยู่เลยมีแฟนไม่ได้นะ หรือว่าทุกคนอยากให้เรามี เออ <laughs> เฮ้ย ไปไปมาไวมากขอบคุณมากครับสำหรับของขวัญ ใช่ชิด3 ขวบเลย พี่จุนจุนอ่ะ เขาก็น่ารัก แต่เขาเป็นพี่น้องเรานะครับทุกคนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ พี่ที่แสนดีนะครับทุกคน Have you ever been to the Philippines? I haven't been to the Philippines yet, but I really want to go there. I really want to go there. <clears throat> ชีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมอุ้ย เขิน <laughs> เขินอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่อยาก ยังไม่ร้องวันนี้เขิน ขอบคุณสำหรับของขวัญครับทุกคน เดี๋ยวอีก4 นาทีชีต้องไปแล้วนะทุกคน แต่ว่า ชีจะอยู่กับทุกคนก่อนให้ถึง20แล้วก็ค่อยไป กับอาชีกับพี่จุนจุนใครดื้อกว่ากันครับ ก็แล้วแต่แฟนคลับมองเพราะว่าชีเป็นคนเรียบร้อยมากๆแล้วก็ ชีรู้สึกว่าชีไม่ดื้อนะ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไว้เลย
ทำไม
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
หนูไม่อ่านเม้นเลยนะ
อ่านเม้นหนูอยู่เห็นอยู่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องสาวเข้ามาครับคนน้องสาวเข้ามาให้ตังค์100 บาทน้องบอกว่าสุขสันต์วันเกิด น้องให้ตังค์โอ้ดีใจมากเลยทุกคนให้ตังค์100ให้ตังค์100แน่ ถ้าพี่ชีลงไลฟ์คงคิดถึงน่าดูไม่เกตตอนนี้ดีๆนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> อันนี้คือ talent ของชีทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรา <coughs> เชิญคนไปงานวันเกิดชีอีกดีกว่าทุกคนวันที่31นะครับจะมีงานวันเกิดอาชี จะมีงานวันเกิดอาชีนะครับทุกคนที่ทองหล่อเฮาส์ ทุกคนสามารถสแกนได้นะครับเพื่อที่จะไปร่วมงานวันเกิดอาชีกันก็คืองานวันเกิดอาชีมีเสียค่าใช้จ่าย999บาททุกคนแต่ว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าจะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยมันเป็นอาหารฟิวชั่นอ่ะทุกคนแล้วก็จะมีวงดนตรีคลอไปแล้วก็ชีอาจจะร้องเพลงด้วยโอ๊ย โอ้ ไม่พูดดีกว่า spoil ไม่ได้999แต่คุ้มมากถูกต้อง อยากไปแต่หาคนไปแทนไม่ได้เลยราคาดีคุ้มมากถูกต้องถูกต้องไม่มีที่ไหน ไม่มีงานวันเกิดใครหรือว่าไม่มีแฟนมีตที่ไหนแบบมีอาหารแล้วก็มีวงดนตรีแล้วมีศิลปินร้องเพลงโอ้ ไม่ได้ร้องนะทุกคนเราไม่ร้องเพลง ไม่ร้องเพลงไม่ร้องเพลง อยากไปมากแต่ติดเรียนโดดเรียนไม่ได้พูดเล่นนะไม่แนะนำให้โดดเรียนไม่แนะนำให้โดดเรียนนะจ๊ะ อยากฟังชีร้องเพลงเลยชีไม่เคยร้องเพลงออกไลฟ์นะทุกคน หรือเคยไม่รู้ด้วย แต่ชีร้องเพลงได้นะทุกคน ชีร้องเพลงได้แต่คนฟังจะทนได้ไหม อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชีจะนอนตอนไหนอ่ะอีก10 นาทีเดี๋ยวชีไปนอนแล้ว ใช่เพราะชีสัญญากับทุกคนไว้ตอน4 โมงโอ้ย 4 ทุ่ม 20 ร้อง ชีไปทำแทนนานแทนมีหน่อยเดี๋ยวมีไปทำงานได้ครับ เดี๋ยวให้ชีไปทำงานแทนทุกคนเองแล้วก็ทุกคนไปเจอกันแล้วก็ไปร้องเพลงด้วยกัน <laughs> เหมือนไปคาราโอเกะ ลองเช็คข้าง QR code ให้หน่อยมีคนสแกนไม่ทัน โอเคทุกคน1 2 3แคปนะครับ1 2 3แคปนะ อาชินับ1ถึง10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, and for international fans, if you guys don't know what am I doing right now, now I'm talking about my birthday party that I'm going to throw in 31 of August. I have my birthday party at Thonglor House, which is located in Bangkok. And if you guys are interested in, you guys can scan this QR code and going my birthday party, there's a fee of going there as well, but it's just 999 baht, and all of that, all that price, it include eating sushi, eating a lot of food as well, and there's gonna be like music band, and you guys gonna play an activity with me. Yeah, so it's worth it. It's worth going there. Advance happy birthday. Thank you ครับอาชีใช้มาร์คสูตรอะไรของโลจูคิสชีใช้สูตรอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นสีชมพูมันขึ้นต้นว่า white สักอย่าง Your speaking looks very good. Thank you so much. But I think I still have a lot to like improve because my English is not that level yet. But yeah, I'm still learning. You know how to speak Spanish? Hola. Soy Ashi. Wait. Hola, soy Ashi and te amo, te amo. And how to say thank you in Spanish? สูตร White Peptide ไหมครับ ไม่แน่ใจเลยครับพี่ แต่ว่าอุ๊ย แต่ว่าอันนั้นในคลิปอะอาชิมีอันหนึ่งที่ชีอยากได้ก็คือ มันเป็นแบบว่าแผ่นมาร์กอะทุกคนที่มันเป็นแผ่นมาร์กที่แบบเกาหลีเขาฮิตใช้กันที่แบบแปะมาร์กก่อนที่จะแบบว่าแต่งหน้า แล้วก็อันนี้ทุกคนอาชิกำลังเก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อ Laneige Lip แบบว่าที่มันเป็น sleeping mask lip อะครับทุกคน เพราะว่าชีเคยใช้แล้วมันดีมากๆ แล้วแบบตื่นมาปุ๊บคือแบบปากฟูเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ทุกคนชีแบบอยากปากฟูแบบนั้นทุกวัน เดี๋ยวให้เงินนะ อันนี้ <laughs> ไม่ได้ ชีพี่จุนคือใคร พี่จุนคือใครอ่ะ พี่จุนคือ พี่ชายเอง Do you know Philippines? Mabuhay. Anong ginagawa mo? That's all I know. <laughs> แฟนค่ะบอกเขาไป <laughs> โอ้ย <laughs> ไม่ได้ Speak English very good. Love you. Thank you so much. น้องยังเล็กมากถูกต้อง แฟนเฟิร์นอะไรทุกคน เรายังเด็กอยู่เลย เอายังมีแฟนก่อน พี่น้องครับพี่น้องนะ Hello, how are you? Greeting from Argentina. Hello, Argentina. Xin chào, xin chào, xin chào Vietnam. โอ้โห คนนี้ details มาก ใช่อันนี้ไหม Rojo Kiss 10x Niacinamide White Night น่าจะใช่นะ เพราะมันแบบว่าขึ้นต้นด้วย white น่าใช่ใช่ ถ้าไม่ติดเรื่องอายุเรากลัวเราเล่นแล้วเราติดคุกแล้วเราติดคุก อ้าว ใช่ เรายังเด็กอยู่เลย มีแฟนไม่ได้นะ หรือว่าทุกคนอยากให้เรามี เออ <laughs> เฮ้ย ไปไปมาไวมาก ขอบคุณมากครับสำหรับของขวัญ ใช่ชิด3 ขวบเลย พี่จุนจุนอ่ะ เขาก็น่ารัก แต่เขาเป็นพี่น้องเรานะครับทุกคนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ พี่ที่แสนดีนะครับทุกคน Have you ever been to the Philippines? I haven't been to the Philippines yet, but I really want to go there. I really want to go there. <clears throat> ชีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมอุ้ย เขิน <laughs> เขินอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่อยาก ยังไม่ร้องวันนี้เขิน ขอบคุณสำหรับของขวัญครับทุกคน เดี๋ยวอีก4 นาทีชีต้องไปแล้วนะทุกคน แต่ว่า ชีจะอยู่กับทุกคนก่อนให้ถึง20แล้วก็ค่อยไป
Happy birthday to you. Happy birthday To my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to